สวัสดีจ้า มาพบกับซ้อเก๋แซ่บบักคัก ทำกินทำขายสร้างรายได้อีกแล้วนะคะ มื้อนี้นะคะ ซ้อเก๋ก็จะพาไปเฮ็ดเมนูสร้างรายได้อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับมื้อนี้นะคะ จะพาไปเฮ็ดหมูปิ้งนะคะ กะทิสด หมูปิ้งนะคะ ผสมกะทินำเข้าไปหอมนะคะ ละมุนนะคะ นะ ผู้ใดที่แบบคิดว่าอยากจะไปเฮ็ดขายหรือว่าอยากไปเฮ็ดกินนะคะ ทำตามคลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้นะคะ จะบอกว่าแซ่บบักคักเลยนะคะ ลองเข้าไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ ทำง่ายนะคะ อร่อยนะคะ เด็กน้อยก็มักนะคะ ลองเอาไปทำกินทำขายได้เลยจ้า ไปเบิ่งวิธีทำและส่วนผสมกันเลยนะคะ จ้า ก็มาเบิ่งส่วนผสมของเฮาเลยจ้า ก็จะมีหมูบดนะคะ 800 กรัมนะคะ กระเทียม รากผักชีนะคะ พริกไทยนะคะ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำกะทิอีก 6 ช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะคะ 4 ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็จะเป็นน้ำตาลทราย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสหมูนะคะ 1 ช้อนนะคะ แล้วจะเป็นเกลือ 1 ช้อนชาจ้า ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ 2 ช้อนนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ อีก 2 ช้อนจ้า จ้า แล้วก็จะเป็นไม้นะคะ เสียบหมูปิ้งนะคะ จ้า ส่วนผสมของเฮาก็จะมีประมาณนี้นะคะ เฮาก็จะไปเฮ็ดขั้นตอนต่อไปเลยจ้า จ้า ขั้นตอนต่อไปนะคะ เฮาก็จะมาปรุงหมูกันเลยจ้า เฮาก็จะใส่กระเทียม รากผักชี พริกไทยนะคะ ลงไปก่อนเลยจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาวนะคะ ตามด้วยเกลือนะคะ น้ำตาลทรายจ้า ผงปรุงรสหมูจ้า ใส่ลงไปเลยนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ จ้า แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยจ้า ส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จ้า ก็คลุกเคล้าให้ส่วนผสมให้เข้ากันสักแป๊บหนึ่งนะคะ เฮาก็จะเติมกะทิลงไปเลยจ้า แล้วก็คลุกไปอีกรอบจ้า คลุกส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ จ้า ก็คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ประมาณ 10 กว่านาทีเลยนะคะ เพราะว่าจะได้เฮ็ดให้หมูเฮาเด้งขึ้นนะคะ เพราะว่าเฮาจะคลุกส่วนผสมให้ทั่วกับหมูเฮาเลยนะคะ จ้า ได้ประมาณนี้เฮาก็จะพักหมูไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วเฮาจะไปเสียบไม้กันจ้า จ้า พอถึงเวลานะคะ เฮาก็จะมาปั้นหมูแบบนี้เลยนะคะ ปั้นเป็นไม้แบบนี้เลยจ้า จ้า เฮาก็จะมาปั้นกันเลยนะคะ ตักหมูใส่ 1 ช้อนนะคะ ตักใส่มือแบบนี้นะคะ เฮาจะใส่มือเลยก็ได้นะคะ เนาะ ล้างทำความสะอาดมือดีๆ แล้วเฮาก็มาค่อยๆ แตะประมาณนี้จ้า เฮ็ดตามกันได้เด้อนะคะ เฮ็ดให้เป็นทรงหรือว่าเป็นก้อนตามใจชอบเลยจ้า ก้อนใหญ่ก้อนหนานะคะ ขึ้นอยู่กับความต้องการของเฮาเลยนะคะ ผู้ใดจะเฮ็ดขายก็เฮ็ดบางกว่านี้เด้อจ้าเด้อ แนะนำให้เฮ็ดบางนะคะ เพราะว่าอันนี้เฮ็ดกินก็จะหนาแน่นะคะ ก็ปั้นไปเรื่อยๆ เลยจ้า จ้า หมูของเฮานะคะ ก็จะได้ประมาณนี้จ้า หมูปิ้งของเฮานะคะ ก็เสร็จ เฮาก็จะไปปิ้งกันจ้า จ้า เฮาก็จะมาปิ้งไฟนะคะ ไฟถ่านนะ มื้อนี้จะดังไฟถ่านนะคะ เฮาก็จะย่างไปสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเฮาก็จะกลับด้านกันนะคะ อย่าเพิ่งกลับเลยนะคะ เพราะว่าหมูเฮาจะติดหีบอยู่เนาะนะคะ ติดเหล็กย่างนะคะ เฮาก็ให้ขึ้นแบบนี้นะคะ เหลืองเล็กน้อย เฮาก็ค่อยกลับด้านนะคะ พลิกไปเรื่อยๆ เลยจ้า จ้า ก็เฮาจะเอาสุกประมาณใดนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความต้องการของเฮาเลยนะคะ จ้า ซ้อเก๋ก็จะเอาสุกประมาณนี้นะคะ ก็จะเป็นอันสุก เฮาก็จะพักไว้เลยจ้า แล้วก็จะมาปิ้งชุดต่อไปเลยนะคะ จนเสร็จเลยนะคะ ก็ลองเอาไปทำกินทำขายกันได้นะคะ เมนูนี้คือแซ่บบักคักนะคะ เฮ็ดง่ายนำนะคะ ขายดีพร้อมนะคะ ถ้าผู้ใดจะเฮ็ดขายนะคะ ก็ขอให้แนะนำนะคะ เฮ็ดเป็นไม้เล็กหรือว่าบางกว่านี้นะคะ เฮ็ดเป็นบางๆ กว่านี้นะคะ ซ้อเก๋ก็บ่ได้เฮ็ดขายนะคะ มื้อนี้จะเฮ็ดกินนะคะ จ้า เฮาปิ้งสุกแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หน้าตาเป็นตาแซ่บบ่นะคะ ลองไปเฮ็ดกันได้นะคะ เฮาก็จะมาชิมกันนะคะ น่ากินบ่จ้า จ้า ก็มาชิมกันเลยนะคะ มาเบิ่งหมูข้างในนะคะ หมูฉ่ำๆ หมูเด้งนะคะ นัวนะคะ หวานนิดหน่อยนะคะ บ่หวานหลายเด้อจ้าเด้อ สูตรนี้นะคะ จ้า ก็กินกับข้าวเหนียวนะคะ แซ่บบักคักเลยนะคะ ก็ลองเอาไปเฮ็ดกันเด้อนะคะ จ้า ก็ไผเบิ่งมาฮอดตอนนี้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ซ้อเก๋แหน่เด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า